สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูอ้อมนะคะ วิชาประวัติศาสตร์นะคะ ในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของครอบครัวฉันนะคะ วันนี้เราจะเรียนการดำเนินชีวิตของตนเอง สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ สภาพแวดล้อมสมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ส่วนมากบ้านเรือนมีน้อยจะอยู่ห่างกัน มีพื้นที่ที่โล่งกว้าง เป็นที่สวนแล้วก็เป็นทุ่งนา มีต้นไม้ที่ร่มรื่นนะคะ มีแม่น้ำลำคลองไหลผ่าน มีสัตว์เลี้ยงมากมาย เช่น เป็ด ไก่ วัว แล้วก็ควายนะคะ สมัยเราสภาพแวดล้อมสมัยของเราบ้านเรือนมีมากขึ้นนะคะ จนกลายเป็นชุมชนที่แออัด บนถนนเต็มไปด้วยรถนะคะ มีคนเดินไปมาเป็นจำนวนมากนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่จะถูกสร้างเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ร้านค้า โรงงาน และถนนหนทางเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ความเปลี่ยนแปลงของสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันฉันอยู่บ้านเดียวกับคุณปู่ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีเป็นครอบครัวที่มีขนาดใหญ่ มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายอาศัยอยู่ด้วยนะคะ แต่เป็นบ้านหลังใหม่แทนบ้านเรือนไทยนะคะ เป็นบ้านที่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อย่างเช่น โทรทัศน์ ตู้เย็น เตารีดนะคะ หม้อหุงข้าว และเครื่องซักผ้าทำให้สะดวกสบาย และก็รวดเร็วนะคะ สมัยก่อนไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ การรีดผ้าต้องใช้เตารีดถ่านนะคะ การหุงข้าว หุงต้ม หุงอาหารก็ต้องใช้หม้อดินเผาอยู่นะคะคุณครูมีภาพประกอบนะคะ อันนี้นะคะ ในอดีตกับปัจจุบัน อดีตเป็นหม้อปั้นดินเผาใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันเป็นหม้ออลูมิเนียม หรือหม้อหุงข้าวไฟฟ้านะคะ ภาพที่2เป็นเตาอังโล่นะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นปัจจุบันก็เป็นเตาแก๊สนะคะภาพที่3เตารีดถ่านนะคะ ปัจจุบันก็จะเป็นเตารีดไฟฟ้าที่เสียบปลั๊กแล้วก็สามารถที่จะรีดผ้าได้เลยนะคะ สมัยก่อนเราคิดเลขด้วยลูกคิดนะคะ แต่ปัจจุบันใช้ เครื่องคิดเลขแทนนะคะ รูปสุดท้ายนะคะ เราไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่เรามีตะเกียงเจ้าพายุนะคะ ใช้ใน การให้แสงสว่างนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็ใช้หลอดไฟฟ้าแทนนะคะ ต่อไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงในการดำเนินชีวิตในอดีตกับปัจจุบันนั้นพ่อแม่นะคะ ฉันต้องตื่นนอนแต่เช้าใช่ไหมคะ ต้องเร่งรีบไปทำงาน ส่วนตัวหนูนักเรียนก็ต้องรีบมาให้ทันโรงเรียนนะคะ คนในชุมชนนั้นประกอบอาชีพที่ หลากหลายนะคะ ตามความสามารถความถนัดและมี เทคโนโลยีที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะคะ มีการใช้ยานพาหนะในการ ต่างๆนะคะ เช่นรถยนต์ รถโดยสารประจำทางนะคะ รถไฟฟ้านะคะ ครูเล่าว่าสมัยก่อนน่ะมีอาชีพที่ทำนาทำไร่เป็นส่วนใหญ่นะคะ อาชีพที่ไม่รีบเร่งอะไรเลยนะคะ เพราะว่าที่สวนที่นานั้นอยู่ใกล้บ้านและก็หาอาหารได้ตามธรรมชาตินะคะวันนี้คุณครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำนะคะ ใบงานก่อนที่นักเรียนจะทำใบงานนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นป.1 ทับอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนจัดกลุ่มการดำเนินชีวิตของคนในอดีตและปัจจุบันให้ถูกต้องนะคะ ในนี้มันมี นุ่งกางเกงหรือกระโปรงนะคะ เดินทางโดยเครื่องบินนะคะ ใช้ตะเกียงให้แสงสว่าง ประกอบอาชีพเพาะปลูกนะคะ ใช้โทรศัพท์มือถือ ใช้เตาแก๊สในการหุงต้ม ใช้ นุ่งผ้าถุงหรือโจงกระเบนนะคะ แห่นางแมวขอฝน เดินทางโดยใช้เกวียนนะคะ จัดงานวันเกิดนะคะ แล้วเอาคำเหล่านี้ให้ไปเขียนให้ตรงกับแยกแยะให้ถูกนะคะว่าการดำเนินชีวิตในอดีตหรือการดำเนินชีวิตในปัจจุบันนะคะ ทำงานให้ถูกต้องนะคะ แล้วมาส่งคุณครูวันเปิดเรียนนะคะ คุณครูก็ ขอจบคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ